ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการมาทำงานฟาร์มในออสเตรเลียไม่อยากโดนหลอกต้องดูคลิปนี้นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมเอาข่าวมาจากเพจ Royal Thai Embassy Canberra ซึ่งเป็นเพจของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงแคนเบอร์รา โดยสถานเอกอัครราชทูตได้ประชาสัมพันธ์ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการมาทำงานฟาร์มในออสเตรเลียให้ทุกคนได้ทราบนะครับ จะได้ไม่โดนหลอกลวงกัน เรามาเริ่มจากข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกบอกว่าไทยและออสเตรเลียไม่มีความตกลงว่าด้วยโครงการวีซ่าแรงงานเกษตร พูดง่ายๆว่าไม่มี MOU ระหว่างรัฐต่อรัฐ เพราะฉะนั้นใครที่ไปฟังจากเพจ Facebook หรือทางช่องทางไลน์นะครับ ที่เขาพยายามโฆษณาหลอกลวงเรา ว่ามีโครงการการไปทำงานที่ออสเตรเลียแบบถูกต้องตามกฎหมาย เป็นการร่วมมือกันระหว่างทางรัฐบาลไทยกับรัฐบาลออสเตรเลียตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ไปพูดคุยกัน ยังไม่มีข้อตกลงนะครับ อย่าไปหลงเชื่อ ข้อที่ 2 วีซ่าท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียน Visitor Visa Subclass 600 ไม่อนุญาตให้ทำงานในออสเตรเลียได้นะครับ พูดง่ายๆว่าคนที่มีวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำงานที่ออสเตรเลียนะครับ คุณแค่ไปเที่ยวแล้วก็เดินทางกลับเท่านั้น ดังนั้นหากมีบุคคลใดหรือหน่วยงานใดหรือบริษัทใดนะครับ อ้างว่าสามารถที่จะทำงานได้นะครับ ตอนไปเนี่ยไปวีซ่าท่องเที่ยวก่อน แล้วก็สามารถไปทำงานที่ออสเตรเลียได้อย่าได้หลงเชื่อนะครับ 3 วีซ่าที่อนุญาตให้นายจ้างในออสเตรเลียจ้างแรงงานจากต่างประเทศมาทำงานที่ออสเตรเลียได้ มีดังต่อไปนี้นะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมไม่สันทัดนะครับ อ่านผิดต้องขออภัยด้วย 1. วีซ่า Temporary Skill Shortage Subclass 482 2. วีซ่า Temporary Specialist Work Subclass 400 3. วีซ่า Skill Work Regional Subclass 491 4. วีซ่า Skill Nominated Subclass 190 อันนี้เป็นวีซ่าสำหรับอาชีพออสเตรเลียที่ขาดแคลนและต้องมีทักษะในระดับต่างๆ โดยจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการอาทิผลสอบวัดระดับทักษะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของออสเตรเลีย และต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษเป็นต้น ทั้งนี้อาชีพเก็บเกี่ยว คัดแยก บรรจุภัณฑ์ ผลิตทางการเกษตรมิใช่อาชีพขาดแคลนที่จะสามารถขอวีซ่าดังกล่าวได้ ชัดเจนนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพชอบหลอกลวงว่าไปทำงานเกษตรที่ออสเตรเลีย ไปทำงานแพ็คของนะครับ เขาบอกมาแล้วนะครับว่าอาชีพเหล่านี้ไม่ถือว่าเป็นอาชีพขาดแคลน หากใครอ้างวีซ่า 4 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่า subclass 482 วีซ่า subclass 400 วีซ่า subclass 491 แล้วก็วีซ่า subclass 190 นะครับ ไม่สามารถที่จะมาทำงานออสเตรเลียในงานเกี่ยวกับเกษตรหรือแพ็คของได้นะ 4. ออสเตรเลียยังเปิดโอกาสให้คนไทยมาทำงานเก็บเกี่ยวคัดแยก และบรรจุผลิตภัณฑ์ทางเกษตรได้ ผ่านวีซ่า Work and Holiday Subclass 462 โดยจะต้องมีอายุระหว่าง 18 ถึง 30 ปี และสมัครผ่านกรมกิจการเด็กและเยาวชนเท่านั้น เข้าใจนะครับ มิจฉาชีพชอบอ้างนะครับ ไปทำงาน Work and Holiday นะครับ ต้องไปสมัครผ่านเว็บของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับ นี่ครับเว็บนี้เลยกรมกิจการเด็กและเยาวชนคุณต้องไปเข้าเว็บนี้ เพื่อจะไปสมัครงานนะครับในวีซ่า Work and Holiday ในปีนี้นะครับเขาได้เปิดรับสมัครแล้วนะในช่วงเดือนเมษายนนะครับ โดยจะเริ่มจากการลงทะเบียนก่อน นี่ครับตารางสำหรับปีนี้นะครับที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนเขาได้เปิดรับสมัครนะครับในวีซ่า Work and Holiday มีขั้นตอนอยู่ 8 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือการประชาสัมพันธ์นะครับ ผ่านมาแล้วเดือนมีนา ขั้นตอนที่ 2 เดือนเมษายนนะครับ จะเปิดรับลงทะเบียนวันละ 500 คนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 จนถึง 30 เมษายน 2567 ใกล้จะหมดวันเวลารับลงทะเบียนแล้วนะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ 29 เมษายนแล้ว ปีนี้เขาจะรับแค่ 4,000 คนนะครับ รายละเอียดก็ดูไปตามนั้นเลยนะ คือผมไม่อยากอธิบายมากนะครับ ในคลิปนี้คืออยากจะบอกคร่าวๆว่ามันมีขั้นตอนการสมัครอยู่นะครับ ไม่ใช่ไปกันง่าย ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไปสมัครตามเฟซตามไลน์แล้วจะได้ ต้องสมัครผ่านเว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูคุณสมบัติเบื้องต้นกันก่อนนะเผื่อใครสนใจจะสมัครจะได้รู้ว่ามันยากนะครับ ไม่ใช่ง่าย ๆ ที่คุณจะได้ไป อายุนะครับ พูดไปแล้วนะ อายุ 18ถึง30 ปีนะครับต้องสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ มีหลักฐานแสดงทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ ต้องเดินทางคนเดียวไม่มีผู้ติดตาม และต้องมีหลักฐานนะครับ แสดงบัญชีนะครับ ผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เมื่อแปลงนะครับเงินเป็นดอลลาร์ออสเตรเลียแล้ว จะต้องไม่น้อยกว่า 5,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับ พูดง่ายๆว่าต้องมีเงินอยู่ในบัญชีนะครับ ประมาณ 120,000 บาทนะครับ ไม่มีก็ไม่สามารถสมัครได้นะ ทีนี้มาดูทักษะภาษาอังกฤษนะว่าคุณเก่งระดับนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่เก่งระดับนี้ก็ไม่ต้องสมัครให้เสียเวลานะครับ เพราะคุณต้องมี ผลการสอบ IELTS นะครับ คะแนนต้องไม่ต่ำกว่า 4.5 ผลการสอบ TOEFL นะครับ คะแนนต้องไม่ต่ำกว่า 32 นะครับ และผลการสอบ PTE Academic ระดับคะแนนนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่า 30 นะครับ เห็นไหมว่ามันยากนะครับในงาน Work and Holiday นะครับ มันไม่ใช่ว่าเรานะครับที่เป็นเกษตรกรที่อยู่ตามหมู่บ้านนะครับ แล้วอยากไปทำงานที่ออสเตรเลียจะไปได้นะครับ ข้อที่ 5 สถานเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราขอให้ท่านใช้ความระมัดระวังในการบริโภคข้อมูลข่าวสารโฆษณาเกี่ยวกับการจัดส่งแรงงานไปทำงานในฟาร์มออสเตรเลีย เนื่องจากอาจเป็นมิจฉาชีพที่หลอกลวงค่าใช้บริการหรือส่งท่านไปทำงานฟาร์มออสเตรเลียอย่างผิดกฎหมาย กรุณาสอบถามประเภทวีซ่าและตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าดังกล่าวทุกครั้งนะครับ ปีที่แล้วนะครับโดนหลอกไปไม่ต่ำกว่า 50 ล้านนะครับ อันนี้เท่าที่เขาจับได้นะ ไอ้ที่จับไม่ได้ไม่รู้อีกเท่าไหร่ คือในหน้า Facebook ในหน้า LINE เนี่ยห้ามดูเลยครับ งานออสเตรเลียไม่มีแน่นอนนะครับ ใครอยากไปทำงานออสเตรเลียเมื่อไหร่ที่มันมีการลงนาม MOU นะครับ งานเกษตรแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ดูผ่านช่อง Lungnoi ก็ได้นะครับ ช่อง Lungnoi จะเอาข่าวนี้มานำเสนอ ถ้าช่อง Lungnoi ไม่มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารการรับสมัครงานออสเตรเลียเนี่ยคุณไม่ต้องสมัครนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณไม่ต้องสมัครคุณโดนหลอกแน่นอนนะครับ เพราะว่าช่อง Lungnoi ยึดมั่นมาตลอดนะครับ ว่าจะประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่เป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น หรือจะแชร์คลิปช่อง Lungnoi ไปให้ทุกคนก็ได้นะครับ ส่งไปในกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะช่องทางไลน์หรือว่า Facebook นะครับ เอาคลิปนี้ไปให้เขาได้ฟังนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็จะเป็นบุญของเรานะครับ ที่ช่วยเหลือคนที่กำลังจะถูกหลอกด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ